อยู่ไสตอนนี้กูเริ่มมึงได้เดี๋ยวนี้
น้ำตาเสียงน้อย ย้อยใส่ฟ้าควรวันเจ้าวิวา
ผู้ใดเลย
ย้อนหลงคารมแม่ออก
โอ้ยแม่คือที่เท่าแง่งแท้
หลอกให้คอยลาสิกขา พอสิกออกมาเขาเอาผัวจอยขอเสียงผู้สิถือเลขนะจ้า อันอันขอเสียงผู้สิรวยไปนานะจ้า อันอันอันขอเสียงผู้ว่าท่านได้ใจายค่าเลขนะจ้า
มึงอย่ามาพานหากู
มืออื่นมืออื่น
นะ
กูก็บ่ทันได้จ่ายมึงอย่ามาพาน
เอา อันบ่มีรางวัลข้างเคียงเก็บไปเนี่ย
เขาเตรียมไว้ให้มึงแล้ว
เตรียมหยัง
ก้อนหิน
ขอบขอบ
เดี๋ยวเขาจะดึกมาดอก
ขอบคุณค่ะ
อีปอบมึงจะไปตัดอ้อยทั้งไหน
กูศูนย์นั่นแหละก็กูสิสาพาพวกหัวเนาะ
ศูนย์อย่าง
เมื่อเว้นกูไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านค้าที่ถนนไงนี่แหล้ว
อ๋อไปกินกระเตียว
เขาโสกันแหม
โสวา
โสโสมาเลี้ยงกูสิพาไปถล่มสาวน้อยไปสันว่า กูก็ย่านกูหัวแตกกูก็เอาผ้าพวกหัวกูไว้ตัวอีนี่
บอกมึงสมัยนี้เขาบ่ตีกันแล้วผู้ใดตีกันผู้นั้นเชยสุด
ศูนย์เลี้ยงนี่เราก็เลี้ยงมาศูนย์เลี้ยงขับรถอีกบ้างเนี่ย
นี่อย่างอีก
เอาซูนยังอีกวะนี่
ได้ขับรถเองสันตัวพอหยุด
ฮะ
ขับรถเอง
เท่านี้นะ
ขับรถเก๋งมา
อย่าขาถึงยี่เจเลยนี่
ถึงดูเห็นว่ากระไดกระปั๊บพอเอาสันตัวเนาะ
ที่เป็นเป็นในเหตุการณ์เกิดขึ้นเบาสู่ฟัง
บัด ขับรถ ขับรถไปฮอดสี่แยกไฟแดง
อืม
ซุ้มขายพวงมาลัยมาห่มเบิ้งรถลึบสึบ
ไฟแดงนี่ไฟแดงยาโซ่เขานี่วะ
แม่นมันท่วง
แสดง
มันท่วงมาจังไหน
สูสูสูมาเบิ้งรถคันนี้
นี่
มันบ่มีคนขับมันรถคันนี้มันคือแล่นเองได้ไปสั่นว่า
มึง
เขาเลี้ยวว่าเห็นหัวโชเฟอร์
มึงนั่งขับอยู่สภาพไหนเอา
เออ
เอากันจังสี่ละเห็นว่ากระได
นั่งขับไปเลย เลขไทยตัวไหน
ฮะ
เลขไทยตัวไหน
เลขท้ายสองเจ็ดสามห้า
แล้ว
ออกแน่ล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่บ่รู้ว่าสิออกงวดไหน
แต่ก็ออกงวดนี้ก็ออกงวดไหม
ปีนี้พอออกปีหน้ามันก็ต้องออกสักงวดละ
อืม
สองเจ็ดสามห้าเนี่ย
ก็ว่าได้พ่อกันโดนแล้วมึงก็เท่าหลายเติมต้นเนาะ
โอ้ยโอ้ยรายงานตัวก่อน
ฮะ
รายงานตัวก่อนนะจ้า
เอาผู้ใดผู้ใดนี่
อันสวัสดีจ้าฉันย้ายนี่ก่อนน้อยเสียงสวรรค์สวัสดีจ้า
เอาปตอน้ำสกุลติ
เปลี่ยนไม่แล้ว
เปลี่ยนมา
อันย้ายนี่ก่อนน้อยเพชรบ้านแพงสวัสดีจ้า
สวดสวดต้อนรับเราแน่ มือนี่ถือว่าเป็นมือแรกแหกหมานเลย
ผู้ใด จ้า จ้า
เมื่อคืนได้จับจูด
เมื่อคืน
เออ
เออมือนี่เป็นทางการเรามาอยู่
เมื่อนี่จูดจับ
จับจูดจูดจูดจับ
โอ้ยเรียนโจรสัตว์
อันว่าสิพากันมาสมัครสิรับบ่ครับว่า
อะไร
ฮะ
รับบ่นี่
เอาสิสมัครร้องเพลงนะนะ
เอาก็สมัครแล้วลองแล้วได้รับบ่
เดี๋ยวนี้ว่าให้ฟังเรามันได้ยินไหมเพราะว่าหนึ่งอะนะ
จ้า
เดี๋ยวนี้รับแต่สิบสี่ถึงยี่สิบครับ
อ้าวก็นี่น่ะสิบสี่น่ะ
เอา เอา
ฮะ
นี่น่ะสิบสี่
ย้ายแต่ยี่สิบ
อายุติดแล้วนี่
พ่อสอกู
สิบสี่ยี่สิบ โอ้ยว่าเอาดอกแต่เดี๋ยวนี้ขาดอยู่อย่างหนึ่งนักร้องพอแล้วครับ
อิหยังวะ
เดี๋ยวนี้ขาดอยู่อย่างหนึ่งได้นี่
อิหยัง
ขาดคนภาค
คนภาค
เออ
นี่แหละพ่อใหญ่โชคด่ากูดีดี
แต่แต่ว่าย้ายก็มีความสามารถอยู่จักหน่อยอยู่ร้องลำบ่เก่งก็ย้ายก็แหล่เอา
ได้ สามารถนี่ยัง ฮะเออได้ยินข่าวได้ยินข่าวอยู่ตลอดขอฟังจังหน่อยนะสนะ
ย้ายก็ไปแหล่ น้ำหมูเวียนนั่น
อวยพรพี่น้องมื้อนี้เป็นบุญกฐินวันสุดท้าย
จ้า ไปพรก่อนกับ
อวยพร
แลโลดแลโลดกูบ่แลหรอกกูแลแล้ว
โอ้ยขอ ขอบกระตาบ่ทันได้กินเงินอยู่อวยพรก่อน
ห่วยใส่ไข่แต่แม่ใส่แต่แม่
จ้าใส่ขายเด้อพี่น้องเด้อ
มาผู้ใดสิใส่ไข่เอา
คันแหล่ก็ต้องนั่งแหล่เนาะพี่น้องเนาะ
เอายืนแหล่บ่ได้จี
ยืนแหล่มันบ่มัน
บัดข่อยกับพ่อมอดเคยจังยืนแหล่ได้ซะเนาะ
มันขะล้ำน่ะนะบัดย้ำสู่ขวัญน่ะนะ โอ้ยอย่าเฝ้า
เออใส่ไข่แต่แม่
เอาขายซะก่อนขอบคุณค่ะ
นั่น
ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
เออ เอานางอยู่นี่ละยายบ่ต้องไปใส่ดอกเอา
จ้า
นักดนตรีก็ให้ตุกข่อยน้ำแน่อยู่หั่น
ถึงบทแล
ตี้ข้องไงเนี่ย
ว เสียมีแนวเสื่อมสวง
จุดอะไรจุดอะไร
แฟนประสงค์อยากโค ตาฟังแลบตอนแล้ว
ตะไล
ขาหมาตัวนี้ซะนะ
โอ้ย
คนกำลังโศกกำลังหมันน่ะ
เดี๋ยวเสียงเสียงดีอยู่ยายเอาจังสิ
เนี่ยเอาจังไหน
จังไปคุยกันทั้งหลังแต่เดี๋ยวนี้ได้ยินข่าวว่าหัวหน้าโจสิสั่งหนังได้ยินปะ
เอา เจ้
สร้างหนัง
โอ้ย
สร้างหนังครับจะบวงสรวงวันที่สิบเอ็ด สิบสองธันวา
ตี
เออ
หนังเรื่องคายอ้อ
เออ
จบเรื่องค่ายอ้อเราสั่งต่อเลย
สั่งต่อเรื่องไหนครับ
ค่ายเขา
เฮ้ยว่าเป็นการเป็นงานได้เลยนี่
เอา
เดี๋ยวนี้นั่นเพิ่นที่สร้างหนังครับเป็นตำนานของคนอีสานเป็นความเสื่อของคนอีสานบ้านเฮา
อ่า บ้า
หนังเรื่องค่ายอ้อ
เออ
เออมันสิเป็นจะได้เรื่องเล่ามันเพราะนั้นตอนนี้ต้องการคนภาคเสียงใหญ่ๆครับ
ตี
แมนไผภาคได้ป่ะเนี่ย
สวัสดีพี่น้องชาวชน
หวย
เป็นไงสบายดีกันทุกคนเปล่าฮะ ได้ของคนบทยังเงินหมื่นได้ยัง บอกเลยทำบัตรคนจนทำบัตรคนจนไม่เชื่อเดี๋ยวว่าตุ้มด้วยโพเดียมเลยนะ
ลายลายลายถามลายถามลาย
อย่าพูดบ่อยคิดถึงลุง
อ้าวอีปุ๊กไปใส่ละไป
เอามันนั่งกันแล้วนี่
งา
อีปอบนี่ก็ได้แห้งเตี้ยแห้งนั่ง
กูกับเสียงไงคือกัน
เอาซักลงแล้วเลย
มึงเสียงไง
มึงไม่อยากฟังเสียงกู
เสียงเสียงดีป่ะ
เออ ฮะได้ปะเสียงไงได้ปะ
ไงตัวว่าผู้ใดว่าย้ายหน่อยจะแจ้งน่ะย้ายกับไงกูอึ้งอยู่ด้วยเด้อ
โอ้ยใหญ่ก็อึงปะนะ
เออเห็นว่ากระได
เอาต้องการคนพากย์เป็นหนังเป็นละครครับ
ว่า
สั่งเรื่องสั่งเล่าเพื่อผูกเรื่องให้มันเกิดเป็นเรื่องเป็นเล่าขึ้นมา
เพชรบ้านแพงโปรดักชั่น ภูมิใจเสนอ
เออเสียงนี่แหละยายนี่ก่อนเสียงนี่
ให้เสียงภาษาไทยโดยคัมมัส
เออไงจะเสียง
ณดินแดนแอฟริกณดินแดนแอฟริกาใต้ ลุ่มน้ำป่าอเมซอน ยังมีฝูงกอริลลาอยู่ฝูงหนึ่ง ซึ่งทำอาหารกินตามภาษาของกอริลลา ในฤดูหน้าแล้ง กอริลลากลุ่มนี้จะออกล่าหาอาหารเพื่อมาประทังชีวิต วันดีคืนดีกอริลลากลุ่มนี้ถูกตามล่าจากเสือชีต้า จนแทบจะไม่หลงเหลือทำทันอยู่แล้ว
เนี่ยสารคดีเนี่ยว่ามันละครไทยได้เนี่ย
ก็
อ้าวเศร้ามันก็เป็นจังสิ มันบ่เข้ากับป้าไหม
ได้แล้ว
พ่อแหลมพ่อแหลม
หุย โอ้ มีบัตร
นายสมบัติพิลาจันทร์ หรือแหลมทองการแพทย์
เออ
เกิดเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ในขณะที่เขายังมีชีวิตอยู่ เขาจะเป็นคนที่รักครอบครัว และทำตัวช่วยเหลือสังคมเรื่อยมา เสมอต้นเสมอปลาย บางครั้งเขาก็ออกหาเล่นบั้งไฟทั่วประเทศ บางทีบั้งไฟก็ซุ บางทีบั้งไฟก็แตก
แล้วได้
คาล้าน
ได้ไหม
เสียวันละห้าพันวันละหมื่น แต่เขาก็ไม่ท้อ เขาก็ยังเดินสายเล่นบั้งไฟอยู่เรื่อยๆ
พอสร้างแม่มัน
ตุ้ม
อุ้ย มาแต่เหิงบ่แหละ
แต่วันนี้ก็หมดไปเกือบสามพัน
โอ้ย
เป็นจังไหนคือหนาบูดแถลม คือว่าเล่นน้ำกัน
ผู้ใดบอกมาอ่านประวัติ
เอาอ่านประวัติ
กูว่าหันได้เปียไหม
บวย
ป่วย
เดี๋ยวคอยจะอธิบาย
ว่าได้ป่วยว่าได้ตายมาอ่านประวัติเพิ่นมามวนมาซืนเพิ่นมาจากเต้นเนี่ยน่ะนะ สิมาอ่านประวัติให้เพิ่นเศร้าให้
ก็เขา เข้าใจอยู่แหลมเข้าใจอยู่ มึงย่านตายปะนั่นตี
บ่ย่านตายแต่มันไม่ดี
กูอ่านประวัติไปตอนนี้มันดีแล้ว เวลามึงตายอีหลีมันจะได้บ่ต้องอ่าน
นี่
เพราะว่าถ้าอ่านประวัติมึงมือนั่นน่ะบ่ต้องเผากันเลย
เอาคือสีเงาแท้
เอาประวัติมันเง่าได้อ่านแต่เศร้าก็พอแล้วเด้
เงาย้อนหยังเลย
เง่าย้อนเมียมันหลายคน
ผักเนาะ
ย่านตาย
อายุ
เจ็ด
บ่ย่านตาย
เจ็ดสิบห้าปี
บ่เป็น บ่เป็นตาวาเล่าเด้
เจ็ดสิบห้าปี
แม่นบ่ เจ็ดสิบห้าปีมันบ่ตายง่ายเด็ดกูไล่อยู่ไอ้เบิ่งนะเจ็ดสิบห้า นั่นมึงยังอยู่ได้อีกสองปีพุ่น
แน่
สองปีกูก็ว่าตายมาแต่ตายพ่อนพอพอมึง
แน่อย่าว่ากันไปทัวทีประเด็นประนาน
โอ้เล่นพอเลยเนาะโอ้ยลูกอีนุ้ย
แน่
ลูกแม่มึงจะเมียกูตัวนั้น
เมียจะได้กูเห็นมึงดูดนมเขาอยู่อ่ะ
ไปจอบเบิ้งท่านบอก
มันเป็นจังแน่แน่
ปีที่นภาเลย
เล่นน้ำกันเล่นน้ำกัน
โอ้ข้านึกว่าใครที่แท้ก็หงอคงนั่นเองอ่ะเจ้าไปเที่ยวที่ไหนมาทำไมไม่บอกข้า
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว หงอคงคืออะไร
ลิงเนี่ย
วันนี้วันนี้
ง่วย
มอด
ต้นไม้เยอะมากเลยเจ้าไปขึ้นปีนเล่นหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยว่าดิ ยาย
แหลมแหลม มึงจำกูได้ปะแหลม
โอ้เอิญแหลมแหลมปัดเชียวนะอีปอบนี่
กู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 ไม่ได้เฮ็ดจังสี่มาสิบแปดปีแล้วนะเนี่ย
สงสัยว่าย่านถือปีก็เลยผ่าโพกหัวไว้
เออเอาสมมติว่าสมมติเนาะเบาบุญบาปเนาะ
นะ
ห้าพอแหลมตายดีเนี่ยไปสู้
มันเป็นจังสี่ตัว
สู้ขวนได้บ่
อันแหลมอันแหลม คันมือใดมือหนึ่งมึงตกต้นมะพร้าวเนี่ยกูจะสู้ขวัญให้เด้อ
แน่
เพราะว่ากูสู้ขวัญคนมัดหล่นแล้วกูอยากสู้ขวัญลิงสักครั้งนะ
โอ้ตกต้นบักพร้าว
เออ
มึงขึ้นมาหาแม่มึงติบักพร้าว
เอาก็ขึ้นมาล่างหน้าพ่อมึงเลย
แน่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้าเถียงกัน
เอานั่งลงนั่งลงเดี๋ยวฟัง
ข้าสันมึงก็ขึ้นมาจากสี่หาหน่วยเด้อ
ขึ้นไม่อย่างไร
ขึ้นมาอย่างไรแท้
มึงเพื่อพ่อมึงนำ
แม่มันดีว่าผิดกันไปหนาได้ไหมแม่
อย่าเฝ้าเถียงกันอย่าเฝ้าเถียงกันคันตกต้นมะพร้าวคันบ่ตายกูจะสู้ขวัญให้
โอ้สู้ขวัญคนป่วย
แต่ว่าคันตายกูสิไปแหล่ทรงวิญญาณให้เมือง
เออเอาสมมุติว่าแหละ
สู้เป็นใจฮีดนี่บ่ได้เลย
สู้สู้ก็เป็นทรงวิญญาณก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาจักเอาจักน้อยๆค่าคืบดู
ส่ง เอาส่งส่ง ส่งส่งส่งวิญญาณเออ
เอาทรงวิญญาณ นี่ทรงโอ้ยก็เคยทรงแต่วิญญาณคนเราทรงวิญญาณลิงครั้งแรกในครั้งโลกนี่กูสิว่าจังไหนเนาะปะเนี่ย นี่
โอ้ย
จังว่าในตอนนี้มึงหัวกันนะ กูจะส่งวิญญาณลิงเนี่ยกูว่าคิดยากกูไม่เคยท่องก่อนนี่
เศร้าค่ะ
ดวงวิญญาณของเจ้าไปกินกล้วยอยู่บันได
เศร้าว่าจ้ะ เดี๋ยว
ข้าได้ยินเสียงเอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ว่า มา เด้อ ปัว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 
มาเด้อลิงเด้อ
เอาไว้แต่สู้ขวัญพอบักมอด
โอ้ยเว้ยแล้วก็บ่เล่นน้ำกันแบบมันเป็นจะได้ก็ได้แหลม
เออ หยอกพ่อซื้อ
ฮะ
พวกมึงสองคนขาดกันกับกูแต่มึงนี่เป็นใต้บน
ขาดก็ขาดตัวแหลม
เอาขาดเลย
มันจะเป็นยัง
มามาเอิ้นกันพ่อลูกมา
มาแม่
เอา
ตีกันมา
มันเป็นยังไงเนี่ย
เอาไผสิหามไผล่ะ
เจ้าเจ้าเจ้า
เอายายดีกว่าหามไหมเจ้าแหม่
มา พี่น้องเอ้ยเสียกับลิงกำลังสีสนกันหมด
กูของจริงกูของแท้มึงต้องโดนสนตีนก็แต่แท้แท้แท้มึงจะโดนแท้แท้อีแหลม
ปีตีหน้าผากแตก
สร้างกูอยู่ใส่ ลีโอก็ได้
โอ้ยโอ้ยอันผู้บ้าองค์บากไอ้ไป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 
โอ้กูบ่เล่นเด้อมืออื่นเด้อ มืออื่นให้อี
สร้างกับบ่มีลีโอกับบ่มี มีได้ดอกยา
ใช่แล้วผสมเอ็มร้อยห้าสิบ
โอ้ย
กูว่าเอาดอกกูบ่เล่นดอกพี่น้องขอโทษหลายๆจ้ะ
มา
พ่อลูกฮักพ่อเด้อ ทั้งไหนชนะลูกอยู่ทั้งนั้นเด้อ
มาว่าดอกลูกผู้น้อย ตั้งแต่บักใหญ่ๆน่ะ เป่าปีไตปอ
ไม่อย่างไต้ป่อ
ต่อไป
ไม่อย่างคือเสียเป่าปี
เอาผ้าพี่มาไหนเนาะ
เจ้าเล่นเป็นไปพยังก่อน
เป็นผ้าอภัยมณี
ผู้มีปีเป็นอาวุธ
เออเรื่องผีเสียผีเสียกระดาษไหม
แมนบ่นอ แมงพี่เสียกระดาษ
มันก็สมุดนั่นแหละ เป้าปีมาปีมา
อันนี้บ่คือเป่ามัน ห่วย โอ้ยปีให้กับบ่แม่
โธ่เอ๋ยชีวิต คิดมาแล้วมันแสนกัดกุมหัวใจ หาของน้ำสิฉี่กับบ่มี
เอามือนี่แหละเป็นมือที่สำบายที่สุด
ปวดฉี่มาแล้วก็ได้ฉี่ใส่หลังตีนเตะของป้า สมลำลาแต่สู้มันจะได้เจียวเข่าออกกันละ
ด้านหลังแม่เจ้าของหน้ามาบนนั่นน่ะ
รับรองว่าปีหน้าบ่ต้องซื้อปุ๋ยมาใส่
แต่ยัง
ฉี่กระเทยหมันก็ปุ๋ย เหลียใจเจ้าภาพ
อะไรใจให้เราเห็นอย่าง
เป็นงานอยู่วัดเอามาล้ำมาไว้โคก โคกก็บ่เป็นโคก โคกก็บ่เป็นโคกธรรมดา โคกก็มีแต่โคกน้ำน้ำ
เอาคือรู้จักเอาคอยมานี่คอยยังไม่รู้จักเลยว่าโคกมีหนามครับ
ค่อยไปปูสาดรอดที่วังใดกับอะไร
ไปปูนอนยังอยู่ในโคก
เอาหางเคียงมานอนเต็มปลาเข่าหมดแล้ว
มันมันโคกน้ำซื้อๆเด้เวอร์
ไม่ยังละแหลม
โคกหมามุย เอาไปว่าได้
บอกเรากะคันอยู่นี่
มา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 ลงมา
บอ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 ไป
เอาเปียวสิว่ามาแล้วนี่
สร้างนักเลง
นักเลงอยู่ใส่
คือว่ากัน
นักเลงแถวยาโสนี่แหละ
ว่ามีนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้ใหญ่บ้านเขาเจ้าเข้มแข็งคือหยังอยู่ทางนี้ครับ
บอกมาเลย คันแรกจริงมาโตต่อโตครับ
โอ้
เลี้ยงไก่ตีลูกพระสงกรานต์หนีคนบ่เคยยางกันแล้วกันละ
เอามันเป็นเรื่องไปเล่าปนันดินหรือเปล่าเนี่ย
บ้วยมาเป็นสิบ
ฮะ
บาท
มาเป็นสิบ
มาทางไหนครับนี่เพิ่นอยู่นี่เพิ่นหามคนนอกเขาได้ครับ
มันลอยเขา
ลอยมาจากคน
ร้องไปรับทางปุ่นเป็นสิบมันมันมันคนคนจูดยากันยุงมันตายเบิด
เอาว่าอยู่ในเรื่องหยังก็ว่าด้วยนี่
พิษกันกับยุ่ง
โอ้ย
โอ้ย
เป็นตูเป็นตับเป็นเลี้ยงเป็นเล่าไว้ไปยังท่านนั้นปะเนี่ย
ผมยังไปเครียดนะมันอยู่
อ่ะมันอ้อมไปอย่างสังกะสีอ้อมไปกวางต่อกวาง
เอาอ้อมอ้อมถาพี่ถาน้อง
เป็นอย่างจะมาอ้อมออกจากสามแผ่นมันจะทุกคนไหลตัว
เอาพี่น้องอย่าโสมากว่าท่านเหมือนได้บุญกันลังลังไหลเข้ามาครับ
ลังเขามาโลด
เออ
ซื้อโลดบัตรนั่นแต่ซื้อเลขซื้อหลายก็นี่ดอก
แมน
ที่หลังอยากขายแพงเขาจะขายบัตรเท่าไหร่กว่าแม่
บัตรละร้อย
ร้อยยี่สิบ
เออ
ที่หลังขายหาบัตรร้อยพุ่น
เอาบอกเสียอีทได้ละบอกเสียอีทได้ละ
มันจะคนหลาย เสียอีก หาบัตรร้อยเด้อบรรลุน <laughs> เอาลงทุนไม่ว่าเสียหน้ากูไม่ยอม
เจ้าของโรงน้ำดื่มปุ่นนะ
เจ้าของโรงน้ำดื่มบาลังล่ะสิจ้างบาลามาโรงน้ำดื่มมาตั้งไว้นี่ให้ทุกคนได้อาบได้กินน้ำแน่
ใช่ เอากระแจมาเลยครับสำนักงานเทศบาลเพิ่นส่งมาให้อย่างดีครับ
แกมาเป็นอย่างคนสามร้อยคนแกน้ำมาสามถังหนึ่ง
เอามันกับว่าได้แก้ไม่ได้เทละสิบถังนะครับ
เออ <laughs> โอ้ย
เป็นอย่างอีก
หนหนหวยชุด
ชุดเป็นอย่าง
ชุดมันขับโพด
เอามันมีดิ
อีบอ
ไปเบิ่งดู
บัตตัดให้หางเคียงใส่มาสันเหลี่ยมยาบยาบ
เอามาพี่
บัตตัดให้ตลกใส่ด้วยทั้งยากยากทั้งคน
ตายแล้ว
มันอะไร เอามันจอมขาขาจอมไม่ดีจีเลย
มันขาจอมตัว
วายคนจะได้มีหางปานกระรอกบ้านี่
หางมัน
อ่ามึงเอ้ยเรากางเกงมาใส่เป็นกระโปรงเนาะ
โอ้
อุ้ยตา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 ย ว้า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 
ไปใส่ขาเดียวมันก็หนีบตัวเลยนี่
ว้า
เป็นหยัง
มือนไปหาหมอแต่เช้าเด้อ
อาเบิ้งไอ้ในพีนเป็นหยัง
โอ้ยดากมี ดากมีสองเปียง อีปอมึงไง
ด่างามกูบ่ปากใส่หยำดอกเว้ย
ดากแกมีแต่แผนที่
ไม่ยังแผนที
เอาไล่พายาอยู่เนาะ
อาเบิ้งเบิ้งไอ้ใน
อ่ามึงเอ้
โอ้ย
ร้อยเอ็ดมันอยู่ซื้อไหน
ย
โอ้ยมันเป็นใครเจ้าเห็นใครมาลูกกูว่าละติ
อย่าหันไปดูหลาย
แม่มึงที่มดลูกที่มีใคร
กล้องเลยสิขึ้นแดงได้เลยไหม
เรียบร้อยแน่แต่งตัวนั่นเพิ่ง
เออ
เมื่อเวียง
กระชุ่มกระชวย โอ้โห
แม่งบัด
โอ้โห
อะไรเหรอ
พี่ปิน
ฮะ
พี่ปินทอง โอ้โห บวกจากปลามาหนาคือลิงกว่าเก่า พี่ปิน
แม่มึงตีกูไม่ได้ซื้อปีน
คือได้ยินข่าวว่าแตกว่าอยู่ร่วมกันมาแล้วตลกเก้าเสียงอีสาน
มา มาตัว
มันมาเห็นยังแต่แต่ซุ่มอยู่นี่ก็เล่นบ่ได้หัวอยู่
มามาหุ่มกัดกูนะ
มาโลดมาโลด
กู
หาพ่อใหญ่แหลมตายมันจะได้แท่นกัน
เว้าน่ะมันเป็นมงคลแน่
เอาเจ้าว่ามันพญแหลมเจ้า
ปากนั่นน่ะปากนะไม่จะกินฉี่นะแบบนี้
เจ้าเป็นพี่ปินทองพี่ปิน
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยกูสี่ห้าได้ปะโอ้ย อ่ะมันไปเรียนเลี้ยงหยังกันเลยนี่
แก้วนามา
อ่า อ่า เอาสิซะ เป็นอ่างมากันนะฮะ
ไม่หยัง
มันอาบน้ำมันสีแหวบ่เนี่ย
สำคัญว่าอาบน้ำสีแก้วเนี่ยมันได้อาบน้ำบ่สนิทเลย
บาปบาป
เดี๋ยวบอก
บาปอย่างมันคือหมู
ว่า ท้องเป็นแหล่ๆคือเงาอยู่
อุ้ยมันว่าแมนพระปินห้องเนี่ยเขาเขาบ่แมนเลี้ยงนี้
มันคนละเรื่องเด้เดี๋ยวถ้าเป็นตัวไหน
เออ
เอานางเอกไหม
นั่งเพลงซื้อวางเลย
นามาอีแก้ว
โอ้ย โอ้ยนั่งลงนั่งลง
แก้วรามา
เออ
เอา
อันนี้พาไพ่มานี่แม่
เอา
เล่นเรื่องผีเสียกระดาษแม่
สีแค่สมุติ
เออ
เออเป่าปี
เป่า
เป่าปีข่อยออกมาผิดสัน เสือโอปีขึ้นไปตะกุมดีแต่ว่า
มโนลาวาทอนั้นสิสมปีกนอกกามหาง
เฮ้อเป็นอย่างไม่อีกเนาะบาทนี้
จังมโนลานาง สิเสลบลอยู่เทิงฟ้า
อย่างเอ๊ะ ดูรถ
เอา
เอ้า
อย่าเห็นมันอย่าเห็นมัน
มึงอย่ามาตอบกูเลย
อย่าเห็นมันถามมันเบิ้ง
กูพ่อแล้วกูพ่อแล้ว เห็นขวยมันอยู่ทางหลังอยู่
แม่งคุยอย่าง
ขวยกูจี้ฉี่
จุดฉี่ฉี่แม่มึงบ่
ไม่น่ะ
มึงบ่บอกตีเนี่ย
เออกูฮอกก็หุ่นแจ็คได้นี่
อย่าง
ไปลักเอาสุดใบหน้าเมียมาใส่
นี่ห่านี่เนาะ
อ่ะไม่ยังไง
หัวนี่ทะเลาะกันอะไร คนกี่ไร่หัวมันเป็นแต่หัวตี
มโนราตินานา
มโนลาค่ะ
มโนราแม่และกวนปิ่งข้าวทะเล
โอ้ย อีผีมึงหนน่ะมึงมาบังที่การแต่งตัวนี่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 ชุดใบน้ำมโนราจะไปใบน้ำสายหลวงอโนดาตสายตาฟากพ่อ โอ้ย
เลี้ยงได้เขามีมโนราอีกไป
โอ้ พี่
ไม่เอา
พี่ทน
ไป
ไม่เอา
พี่ทนจ๋า
ไปวะไปก่อนไปก่อน
พี่สีทน
แม่มึงที่มึงหูฝาดที่เขาล่ำเลี้ยงพระอภัยมานี่
นั่นนั่นนั่นมีผู้ไม่ละติติเมียละตี อย่ามาดัดจะริกผิดแปลงนาทอะ
มโนหรอกมโนรา
เอาหนาจะเนี่ยมันคือจังลิงสมบักสลิงปิงแนว
เดี๋ยว เดี๋ยวมโนรา
ฮะ
เอาดากออกจากงิ้มส่งให้กูนะ
โอ้
กูเบี้ยตลกส้มนี่เว้ย
พี่ พี่ทอน
นี่ โอ้ย อ้าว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 
พี่ เป็นจังไหนน้อเจ้ามักกะเบาสุกละไป กินมะละเตี้ย
สุกแล้วแต่ว่ากินบ่ได้ แพงไว้ให้พร้อมมึง
ว่าละตัว มึงมาบ่ถือโชค
อะไร
เบื่อไว้
มึงมาผิดเลียงแล้ว
ฮะ
มึงมาผิดเลียงแล้ว
เอาเขาจะรับเลี้ยงไหน
ข้าเจ้ารับเลียงพาไพมารี
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาบ่
ขันพาไพมารีเป่าปีขึ้นมาดินักยักษ์สออกมา
เอาบ่
เออ
สิ
เขาสองคนนี่มาผิด
อุ้ย
เดี๋ยวกูจะพา
เอาเอามึงผัก
บ่เบิ่งตีบ่เบิ่งเขาเว้าเรื่องเว้าเล่าตีเด้อ
เออเอาเอาเอาไปเป้าปีตัวข่อยเลย
ไปบักละไปนั่งเป่าปีลูกไป
บักลาพ่อมึงตี แม่มันเอิ้นกูพ่อลุงอยู่
อุปา เจ้าเท่าวันนั้นแหละติพี่
เอาเป่าปีปีเป่า
เอา
อย่าเฝ้าอะไร
โอ้
เอ้ยเนาะ
กูบ่ได้ใส่ปากอยู่
เออนะเขาเล่นเจ้ากระเป๋าเราปังเลยเนี่ย
มันบ่ได้จังหวะกันเนาะ
เออเอา
ก็ให้กูใส่ปากใส่หมาบ่เนาะห่วย เอาเป่า
เอากาแฟน้ำบ่
ขณะนี้ลิงกำลังเมาซา ในขณะข้างนั้น นางผีเสียดสมุทรผู้โหยหาความ จังเข้าจัง ก็ได้เดินทางตามหาพระไพมณี ด้วยความรักและความเสน่หาต่อพระไพมณี
พี่น้องเอ้ย
นางผีเสียดสมุทรก็ได้เดิน
เดี๋ยวเดี๋ยว อีห่าน่ะมาหวยหาด โอ้ยจะเป็นเด็กมาซบมาสบาย
โอ้ยอีหมาฉี่แม่มึงเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ยังไงเนี่ย
ปาดอีเบิก มึงคือใจดำเดียว มึงเห็นหมาสีแม่มันคืออะไรเห็นมันนี่
อย่าไปไล่อย่าไปไล่อย่าไปไล่
เป็นยัง
แม่คอยที่ได้ถือสี
มึงคือขั้นขั้นมึงคือบอลอนอีฮะ
ที่บ่เมื่อยยังไงยางหาหม่องแล้วกระทงเบิดมือรถ
มึงจะไปลอยกระทงแม่มึงใส่
นี่บาไว้ลงรถมามีหม่องแล้วกระทง
ไป เขาออกมาไหม
ออกมาไหมบ่
เล่นให้มันมีอารมณ์ในแม่สา
เอออีผากเลย เอาไหม
ในขณะข้างนั้นนางผีเสื้อสมุทรก็ได้แล่นออกมาอย่างกระฉับกระเฉง
เออ
แล่นออกมาเพื่อตามหาความรักจากพระไพมณีแล้วก็แล่นเข้าไปทางพุทธแล่นเข้าไปแล้วก็แล่นออกมาทางพี่ใหม่
เออ เออ เอาไปเอาไป
แล่นออกมาใหม่แล่นออกมาใหม่แล้วก็แล่นไปตามหาพระไพมณีด้วยความรักที่กระฉับกระเฉงแล่นออกมาใหม่แล่นออกมาอีกแล่นออกมาเพื่อตามหาความรักจากพระไพมณีด้วยความรักว้า
มันหนีเร็วแท้ มันจะหนีไปไหนบ่เอาเกือบก่อนบ่
ตายละ เกือบยุดเลยล่ะ
จะมาผากแม่มันยังแลนไปแลนมาอยู่ เบาหวานขึ้นพอดี
ปาดเห็นอยู่อีนี่มือเว้น
เนี่ย
มันหอบสาดไปหานอนอาบแดดอยู่ข้างป้าอ้อย
บ่แมนบ่แมนบ่แมน
มันจึงเข้าใจว่ามันเป็นเมียฝรั่งเมื่อใดผู้แล้ว
เป็นเมียฝรั่งดิ
พูดแต่ว่าหุ่นมันคือดิ
เคยได้ผัวฝรั่งตีใหญ่
เออ
ฮะ
ก็เดี๋ยวผัวฝรั่งมา
เคยได้แต่เนาะล่ะ
อุปาดแสดงว่าพูดฝรั่งเป็นนะเนี่ย
พูดเป็นสิ
เดี๋ยว อันนี้อันนี้ซีเมนต์ใส่กับฉี่ได้นอนเนาะ เบิร์ดนี่เอ้าพูดฝรั่งให้ฟังพูดพูดฝรั่ง
ฮะ พูดฝรั่งเหรอ
เอออยากเห็นพูดฝรั่ง
เฮ้ยพูดง่ายจะตาย
คนคนเดียวผัวฝรั่งเนี่ยมันต้องเก่งทั้งภาษาดิ
มันได้สองคน
เออจะต้องสื่อสารกับฝรั่งได้มันต่อไป
มันต้องพูดเป็น
จะต้องหาคำบอกที่มัดใจฝรั่งได้เออฝรั่งก็จะอินกับเขาเด้พูดได้แน่นะ
อ่ะเฮ็ดยังอ่ะ
พูดฝรั่ง มึงไงเนี่ย
ยังอ่ะ
พูดฝรั่งนี่เลยบอกฝรั่ง
อีปอบมึงเขาเอิ้นมาอย่างบักสีดาค่าย
ว่าพูดฝรั่งนะ
อีห่านี่เนาะ
ตัวคักส่วนนะในขณะข้างทางนางผีเสียสมุทรก็ได้พูดฝรั่งใส่หนาพระไพ่มานี่อีก
ไป ไม่พูดแต่เราเราเถ่าแล้ว
เห็นพระไพ่มานี่ก็ลูกออกไปใส่แ
ดีละดีละ
อ่า
ล้วก็กอดจูบพระไพ่มานี่
กอดจูบเอาบักซีดาในปากแลกเปลี่ยนกันเออ
จูบ
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
ไม่ยัง
ผู้ใดนี่
พระเอก
พระเอก
มาบอกจากไหน ไปบอกจะบอกซ้ายอย่าง
โอ้กูกูว่าไม่
ผู้ใดนี่
พระเอกก็ยังมา
พระเอกมันเถ่าแท้
เอา นี่ไปบ้านเราเท่าตัว
ตีเท่าตีแกเนาะมายัดกูหลายคนเลยนะ
กระเทาไม่เรียนนะอู้หนังหยามาสั่น
ปฏิว่ากูเท่าไปขาพ่อมึงทีมเตี้ยอีปอบ
ขายังแล้วตายล่ะ
ในขณะข้างนั้น ขอนำพาบรรดาแฟนๆท่านผู้ชม
ไปอีก
มาพบกับสองพระเอกหนุ่มบอยแบนด์ เขาเดินทางจากเขาเหลียงซานประเทศไหหลำคนที่เดินออกก่อนแล้วเขาชื่อว่าอาเฉียก
เล่นไหลำนี่อยู่บน เดี๋ยวเดี๋ยวเจียกยัง
เฉียกโซย คนที่เดินตามหลังมานั่นเขาชื่อว่าอาเฉียกเหมือนกัน
เจียกยังอีบานในพูดนี่
เฉียกไม่โซย
โคยไม่เสีย
เขาเดินตามหาศิษย์ผู้พี่ รับเรียกเพียกหาศิษย์ผู้พี่เพื่อจะ
ตายแล้ว
โอ้ยเนาะ
บ่มองอย่างเลยเนาะบ่มองตามาตารถเลยเนาะ
ตาเลีย
ตาเนี้ย
อันเดียวกันนั่นละ
แล้วเขาก็เดินเข้ามา
โอ้โห
เออซื้อวางได้ละไปกล้วยบ่เนี่ย
เดินดิ
ซื้อยัง
โอ้ยเนาะ
เนี่ยให้กูถามเลย
เราไม่เป็นผู้หูจักอีหยังเนาะ
เสียบเสียบด
โอ้ยเฝ้าเล่นแน่หมดแม่งจอกู
ซื้อซื้อวางไหนก่อน
ฮะ
เจ้าซื้อวางไหน
อีหยังก่อ
ซื้อมาจังไหน
ชื่อว่าจังได
เออ
พระถังถ้ำหยัง
พระสังฆ
น้ำหายังอ่ะ
แล้วเขาก็เจอศิษย์ผู้พี่
อ้าว
เขาก็เดินเข้ามา พระสังคันหยัง
ภาษาข้างหยัง
นั่งลง
โอ้เขาก็มีศิษย์ผู้น้องเหลียงออยออยมาคือฉี่
อุ้ยตายแล้ว
โอ้ย บางทีก็ได้
จับตัวไว้
เอา
ทำไม
สิทธิ์เล็ก ไปกับไปกับพวกฉันจะไปไม่ไป
ทำไมจะไปไหน
โอ
ไปไห้น
ยมึงสิเอาไปใส่เดี๋ยวนี้ผัวกูแม่
ผู้ใดผัวเจ้าด้วยเนี่ย
ผัวกู เนี่ยสิ บักไหนล่ะ มามามาเล่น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 มามาทำกูนะกูได้มาก็บาดเลยกู นะ เอ้าพี่ทอน พี่ทอนกลับมา
เครื่องดื่มเอ็มร้อย